สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาหว่านแหหาปลาจ้ะ พอได้อยู่ได้กินแลงพี่น้องเนี่ยจ้ะ นี่ มาเบิ่งกันมาลุ้นกันพี่น้อง สิหมานบ่มื้อนี้ เพิ่งมาเด้จ้ะ น้องพี่น้อง บ่ได้มาหาโดนแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ มาเบิ่งกันมาลุ้นกันเด้อพี่น้อง บุหลันสิหมานบ่มื้อนี้ นี่พี่น้อง นี่จ้ะ บาทเดียวเด้พี่น้องนี่ มาเบิ่งต่อจ้ะ มาเบิ่งกันต่อ นี่ มาเบิ่งกันมาลุ้นกันจ้า น้ำหลายหลายพี่น้อง น้ำบ่ทันบกจ้าปีนี้ ของปีครั้งแรกของปีเลยพี่น้องที่บุหลันมามื้อนี้ มาเบิ่งกันมาลุ้นกันจ้าว่าสิหมานบ่ นี่ นี่จ้ะ ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ได้อยู่ นี่ นี่จ้ะ หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่จ้ะ มาเบิ่งกันต่อพี่น้องมาเบิ่งกันเรื่อยๆจ้ะ นี่พี่น้อง การสางแหจ้ะ <laughs> สางปลา สางแห สางเหือออกเนี่ย
หญ้าหลายครับพี่น้อง
เหอะหลายจ้ะ นี่ปลาขาวหน่อยพี่น้อง
แต่ว่าเราจะใส่เสื้อ เสื้อสีแดงเราจะใส่ไปหม้องม่วนหลายๆเด้อครับพี่น้อง
<laughs> บางเที่ยใส่เสื้อแดงมาก็ย้านงัวเด้พี่น้อง มีงัวไหมจ้ะ นำฝั่งนำหยังเพิ่นมาเลี้ยงงัวพี่น้อง
ยำเราเลยครับ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายจ้ะ
เคยเจอนะครับโอ้ประสบการณ์
<laughs> นี่พี่น้อง ปลาขาวจ้ะ นี่ นี่จ้ะ
พอได้ปริงครับ
จ้ะ อันนี้เป็นปากกาพี่น้อง ปากกาจ้ะ พอได้ปิ่งแรงเลยพี่น้อง นี่ จ้ะ ไปรุ่นกันต่อบาทที่สามพี่น้อง วานไปแล้วสองบาทเมื่อกี้ หาปุ่มเลยพี่น้อง กลมหาปุ่ม นี่จ้ะน้อง น้องอ่างหอยแกงพี่น้อง บ้านบุหลันนะจ้ะ หาอยู่หากินพี่น้อง หกหกพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้บ้านบุหลันเอิ้น เอิ้นผักตบผักกระโตกพี่น้อง เอิ้นผักกระโตกจ้ะ ผักตบมันนะพี่น้อง นี่จ้ะ มีดอกของพี่น้อง ดอกสวยๆงามๆนี่ ไปรุ่นกันจ้าพี่น้อง รุ่นกันจ้า มาเบิ่งกันมารุ่นกันพี่น้อง มารุ่นกันจ้า นี่ นี่พี่น้อง อุ้ยหมานขนาดได้จ้ะ นี่ พี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะรอบนี้ อุ้ยเฮียพร้อม <laughs>
เนี่ยผมผมนี่พี่น้อง ไม่ได้ไรครับ
เฮียพร้อมกับมีจ้ะแห แหค่อนข้างที่แบบเก่าจังหน่อยแม่พี่น้องแหขาดจ้ะ นี่อุ้ยบาทนี้แม่พี่น้อง บาทนี้แม่จ้ะสะออนคักพี่น้อง
มีปลาตะเพียนท่วงผมพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยก็พ่อมกันครับพี่น้องมันออกแหวครับครับ เนี่ยขาดได้หมดครับ
นี่พี่น้อง
ปลาตะเพียน
ปาด
ปลาตะเพียนก็มีพี่น้องนี่
พี่น้องนี่จ้ะ
เพียนทองครับ เพียนทองเลยพี่น้องนี่
งามคักพี่น้อง
นี่ครับ
บาทนี้หมานคักจ้ะบาทนี้
ตะเพียนทอง
นี่พี่น้องเต็มแหเลยจ้ะอาญาเลยพี่น้อง สอนคักจ้ะนี่ นี่ หาอยู่หากินพี่น้อง เป็นตาแล้วแรงอยู่จ้ะ ได้คือบาทนี้ บาทที่สามเลยพี่น้องนี่ สะอ่อนพี่น้องสะอ่อน สางแหจ้ะนี่ สางปลาออกจากแหพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ เนี่ยพี่น้อง มันคักจ้ะ อ้วนดีพี่น้อง ปลาอ้วนดีจ้ะนี่ นี่
วันเลี้ยงเพิ่นตึกเลยพี่น้อง
สะอ่อนพี่น้องนี่ <laughs> นี่ นี่
ปุ่นตัวหนึ่งหัวน้ำ ปุ่นตัวหนึ่งนี่น้ำ
ไม่เสร็จละ
งาบงาบอยู่นี่น้ำ เห็นไหม
เห็นแล้ว นี่พี่น้อง
โอ้ยวันไก่ห้อง
นี่จ้ะ นี่พี่น้องสามบาทได้จ้ะนี่
นี่ตัวหนึ่ง หนึ่งนี่
สะอ่อนพี่น้องสะอ่อน
เอาน้ำเพิ่มอยู่
กันพี่น้องมากกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะ นี่เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องจ้ะพี่น้อง คลิปหาปลาจ้ะมื้อนี้หาอยู่หากินพี่น้อง หาอยู่หากินจ้ะน้องธรรมชาติพี่น้องน้อง น้องอ่างห้วยแกงจ้ะ นี่ เอาอีกจักบาทเนาะ เอาวะ
อ๋อ
เอาอีกจักบาทพี่น้อง
ไม่บาทนี่
ก่อนสิ <laughs> ก่อนสิเมื่อจ้ะก่อนสิพ่อพี่น้อง
เอาอีกปุ่ม
มาลุ้นกันจ้ามาลุ้นกันต่อจ้า ไปกันต่อจ้าพี่น้อง นี่ นี่โยนปุ่มพี่น้อง <laughs> โยนปุ่มจ้ะ นี่ โดดออกแล้วพี่น้อง โดดออกอีกแล้วจ้ะ ปอง <laughs> แหเก่าไปพี่น้อง บุรันสิได้ หาแหใหม่อยู่เด้อพี่น้องที่นี่ มาลุ้นกันจ้ามาลุ้นกัน นี่ มีหยังบ่ มึงไงพี่น้อง ได้อยู่จ้าได้อยู่
ไหนพี่น้องโดดออก
นี่ นี่จ้า นี่พอได้อยู่พี่น้องหมานอยู่จ้านี่
มันใส่ตะเพียน ไปไทย
นี่จ้ะ ถ้าพี่น้องมากก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องจ้ะพี่น้อง คลิปหาปลาจ้ะมื้อนี้ หาอยู่หากินพี่น้อง นี่จ้ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยจ้า สำหรับคลิปหาปลาในมื้อนี้ คลิปหน้า พ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง คลิปหาอยู่หากินบุหลันก็สิพามาหาอยู่หากินเรื่อยๆอยู่ดอกจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิไปหาแหใหม่ก่อนพี่น้อง แหขาดแฮงจ้ามื้อนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า